ไป
โอเค
เริ่มเลย
แพรวา
ค่ะ
ยังไงคะลูก
อ่า
ข่าวลือเรื่องเรื่องความ
ข่าวลือครับกระแสข่าวเนาะเรื่องจริงไหม
เรื่อง จริงหรือเรื่องลือ เรื่องพี่หน่องเนาะ
อ๋อ เรื่องจริงค่ะ
อ่า
ใช่
มันเกิดอะไร
ชี้แจงได้เลยลูก
ชี้แจงชี้แจงได้เลย
อะไรนะคะ
มันเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ
ทำไมถึง
เดี๋ยวพี่ๆจ๋าน้องยังสตันอยู่เลย ทีละคำถาม
<laughs> คือเป็นครั้งแรกที่หนูต้องพูดอะไรอย่างนี้หนูก็เลยทำตัวไม่ค่อยถูกเหมือนกัน
เอาเคลียร์เรื่องความสัมพันธ์ก่อนตกลงตอนนี้สถานะความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะลูก
จบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ
เออ
นานแค่ไหนแล้ว
ตั้งแต่19มีนาค่ะ
เหตุผลเพราะอะไร
เข้ากันไม่ได้ค่ะ
อืม
หมายถึงว่าเราพยายามปรับกันแล้วมาหลายรอบแล้วมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่า มันไม่มีทางไปต่อแล้วอะค่ะ
รู้สึกเหมือนก่อนหน้านี้เหมือนคู่เราก็เหมือนเข้าขากันอะไรได้ดีนะเท่าที่เห็นผ่านโซเชียลเลย
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีคือทุกความสัมพันธ์หนูรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคนสองคนมันไม่สามารถที่จะแบบ เข้าขากันได้100%ขนาดนั้นถ้าเกิดยกเว้นเราจะเป็นแบบเนื้อคู่แบบเกิดมาเพื่อกันและกันอะไรเงี้ยค่ะทุกความสัมพันธ์มันต้องมีการปรับกันอยู่แล้วแล้วก็เหมือนเราพยายามกันมาถึงสุดทางแล้วอะค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างที่มันแบบมันปรับแล้วมันไม่ได้
อย่างเช่นอะไรมันเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่า เหมือนต่างฝ่ายต่างปรับให้กันลองปรับลองปรับแล้วมันก็ยังไม่ได้ค่ะ
เป็นเรื่องของเวลาด้วยไหมครับเพราะว่าช่วงที่สัมภาษณ์คราวที่แล้วเหมือนหลังวาเลนไทน์มาไม่ได้เจอกันเลย
อ๋อเรื่องเวลาไม่ใช่ค่ะเพราะว่าพอเราทำงานตรงนี้ด้วยกันมันเหมือนแบบเขาไปทำงานเราก็เข้าใจเราไปทำงานเขาก็เข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของเวลา
แต่คือไลฟ์สไตล์มากกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
มันทำใจยากไหมแพรวาในการที่แบบคุยกันมาสักพักนึงอะเนาะเราตัดสินใจลดลง
หนูรู้สึกว่ามันเป็นครั้งที่ยากที่สุดในตั้งแต่หนูมีความสัมพันธ์มาค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรมัน
คือมันยากตรงที่ว่า หนูรู้สึกว่าการ จะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนโดยที่เรายังรู้สึก รักเขามากๆมันยากมากเหมือนกันมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหนูถึงแบบ เพิ่งจะบอกให้ทุกคนทราบว่าหนูแบบจบความสัมพันธ์กับเขาแล้วเพราะว่า ก่อนหน้านี้หนูค่อนข้าง อ่อนแอมากแต่ว่าเราไม่ได้อยากจะแบบ โชว์ให้ทุกคนเห็นค่ะก็เลยรอวันที่เรารู้สึกว่าเราแบบโอเคเราพร้อมที่จะพูดแล้วก็เลยมาเป็น
แสดงว่าเราเป็นฝ่ายที่ขอเดินออกมา
<laughs> ช่วงเวลานี้ ใช่ค่ะ
แล้ววันที่เราไปพูดกับพี่หน่องว่าเราอยากจะออกมา พี่หน่องว่ายังไงบ้าง
คือมันเป็นคือก่อนหน้าที่เรา จะ เขาเรียกว่าเหมือนสู้กันครั้งสุดท้ายอะค่ะเราเกิดการคุยแล้วก็ตกลงกันแล้วว่า โอเคเราลองมาปรับกันอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่ได้รอบเนี้ยคือมันไม่ได้แล้วเพราะเราปรับกันมาแบบ เยอะมากๆแล้วค่ะก็เลยตกลงกันว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่เราจะลองปรับกันถ้าไม่ได้ก็ มันก็คือเราเข้ากันไม่ได้จริง
ซึ่งเราก็พยายามให้ที่สุดเท่าที่เราจะได้แล้ว
ๆใช่ค่ะ
วันที่คุยกันพี่หน่องเขาโอเคไหมความรู้สึกกับเรา เขาพร้อมเหมือนกันไหมหรือเขาคิดตรงกับเราหรือเปล่า
วันนั้นพร้อมเหมือนกันค่ะแต่หนูไม่รู้ว่าวันที่ แยกกันไปสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงเพราะว่าตัวหนูเองก็ไม่ไหวเหมือนกันแต่เราก็ได้มีการแบบถามเพื่อนเขาว่าเออแบบพี่ช่วยแบบฝากดูหน่อยว่าเป็นยังไงเพราะเรารู้ว่า เขาเป็นคนที่พี่หน่องเขาจะแบบค่อนข้างเก็บ ซึ่งก็คือเหมือนเราอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกเรารู้ว่าเขาคงไม่ไหวแหละเพราะขนาดเราอะเรารู้สึกว่าเราแบบพยายามที่จะเข้มแข็งเรายังไม่ไหวเลย
ทำไมถึงเลือกตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเพราะจริงๆมันยังดูเหมือนรักกันอยู่มากๆเลย
ใช่นั่นคือเรื่องยากค่ะที่จะจบความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง
ทำไมถึงเลือกจบเร็วจังไม่สู้ไปอีกสักหน่อยเลย
เพราะว่ามันเกิดการสู้กันมาเยอะแล้วแล้วหนูรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราพยายามสู้เพื่อกันและกัน มันทำร้ายกันทั้งคู่แล้วมันทำให้เราเหมือนเราแบบ เขาก็เจ็บหนูก็เจ็บอะค่ะ มันเลยรู้สึกว่าหนูไม่อยากรอวันที่เราทั้งสองคนต้อง เจ็บจนแบบจะตายแล้วแบบหรือว่าเราจะเกลียดกันไปเลยเนี่ยค่ะ
อันนี้เรียกว่าจบกันด้วยดีไหมครับยังคุยกันได้อยู่ไหมหรือว่ามัน
คุยกันได้ค่ะ
หลังจากที่ตัดสินใจแล้วค่ะมีโอกาสได้เจอหรือได้คุยกันบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่า มันคือหนูอยากทักไปถามเขาว่าเขาเป็นไงบ้างแต่ด้วยความที่ว่าพอเราเลิกกันด้วย ที่เรายังรักกันมากๆการที่เราจะทักไปมันค่อนข้างยากสำหรับหนูมากๆแล้วก็หนูคิดว่า ก็คงยากสำหรับเขาเหมือนกันถ้าเราจะแบบ มาคุยกันโดยที่เรายังรักกันแต่ว่าเราต้องเลิกกันนะคะ
แสดงว่า2 เดือนที่ผ่านมายังไม่ได้คุยกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วนะวันนี้จิตใจน้องแพรวา
ดีขึ้น ไหม
move on มากขนาดไหนแล้ว
เรียกว่าดีขึ้นกว่า
เออ
เดือนที่แล้วค่ะเพราะเดือนที่แล้วค่อนข้างแย่
ไม่ร้องไห้แล้วเนาะ
ก็ยังมีบ้างค่ะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่วันอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเราก็ hurt หนักกับความรักครั้งนี้
ใช่ค่ะ
สิ่งที่อยากจะออกมาพูดวันนี้เพราะอะไรเพราะว่าแบบคนตีความหรือเกิดอะไรยังไงขึ้น
คืออย่างแรกหนูรู้สึกว่าหนูก็อยากแฟร์กับทุกคนเหมือนกันที่ทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะตกลงเราได้เลิกกันไหมเพราะว่าตอนที่เราคบกันเราก็ประกาศให้ทุกคนรู้พอเราเลิกกันหนูก็อยากจะแฟร์กับทุกคนเหมือนกันว่าโอเคเราเลิกกันแล้วนะ แต่แค่ก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้ออกมาต้องแบบขอโทษทุกคนด้วยจริงเพราะว่า ไม่สามารถ handle ตัวเองได้จริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะออกมาบอกว่าโอเคตอนนี้เราแบบโอเคเราจบความสัมพันธ์กันแล้วแล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้มันจบเพราะว่ามันเริ่มมีการแบบโจมตีแต่ละฝ่ายหนูรู้สึกว่ามัน หนูไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าการเลิกกันมันไม่ได้มีใครผิด
ยืนยันว่ามันไม่มี มือที่สามหรืออะไรเข้ามา
มือที่สาม
หรือบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้ยลำพังสองคนก็ ปรับกันจะแย่แล้วมีมือที่สามด้วยยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เลยเอาตัวไม่รอดเลยแม่
อ่า
ค่ะ
จริงๆความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีสำหรับเรายังไง
คือที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ถ้าตอนนี้หนูนึกย้อนกลับไปหนูก็ไม่เสียใจที่ได้คบกับเขาค่ะ
เรารู้สึกว่ามันจบไวไปไหมหรือว่า
ไวไปไหมหนูว่า ก็ไม่ได้ไวไปค่ะใช่แล้วก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูได้ทำเต็มที่ในแบบ ในฐานะคนคนหนึ่งที่รักอีกคนหนึ่งแล้วในความสัมพันธ์ค่ะ
มันพอจะมีโอกาสที่แบบว่าห่างกันออกมาแล้วเรียนรู้อะไรกันสักอย่างหนึ่งแล้วมีโอกาสกลับไปเริ่มต้นใหม่
Return กลับ
มีแวบไหมมีแวบไหมว่าแบบเฮ้ยกลับไปดีไหมอะไรเงี้ยช่วง2
แบบคนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เดือนที่ไม่ได้คุยกัน
มันจริงๆหนูว่ามันเป็นถ้าโอกาสจะกลับมา return หนูว่าให้มันเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าแค่ตอนนี้เหมือนเวลา timing ที่เราเจอกันมันยังไม่ใช่อะ แต่ถ้าในอนาคตแบบ5ปีหรือ10ปีถ้ากลับมาแล้วเรามาเจอกันใน timing ที่ใช่มันก็อาจจะใช่ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ที่ไลฟ์สไตล์ที่น้องแพรวาว่ามันเป็นเรื่องของอะไรพอจะชี้แจงได้ไหม
ความคิดอะไรของที่เขาพูดถึง
เออ
คือจริงๆเขาพี่หน่องเขาไม่ได้เป็นคนติสค่ะใช่
เออ
ใช่เขาไม่ได้เป็นคนติสค่ะแต่ว่าถ้าหมายถึงว่ามันอาจจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆในนิสัยของเราที่ เขาอาจจะรับไม่ได้หรือว่าเราอาจจะรับเขาไม่ได้เหมือนกันคือมันเป็นเรื่องปกติมากๆของความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันก็เป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆยิบย่อยมาเรื่อยๆค่ะ
มันเป็นปัญหาสะสมแบบนี้
จริงๆใช้คำว่าสะสมไหมหนูก็ มันก็ไม่เชิงสะสมเพราะว่ามันเหมือนคนเรามันเปลี่ยนทุกวันนะคะคือเหมือนแบบวันนี้เราเป็นอย่างนี้พรุ่งนี้เราเป็นอีกแบบนึงเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนค่อยๆปรับกันมาเรื่อยๆแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะสุดทางแล้วมันเหมือนกับ คือหนูเปรียบเทียบว่า หนูมันเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งแล้วพี่หน่องเขาเป็นจิ๊กซอว์อีกชิ้นหนึ่งแต่ว่า เราไม่ใช่จิ๊กซอว์ที่ match กันได้ตอนนี้ค่ะ ถ้าเราจะ match กันได้คือหนูต้องหักชิ้นส่วนของหนูหรือเขาต้องหักชิ้นส่วนของเขาซึ่งหนูรู้สึกว่า มันก็จะเจ็บปวดทั้งคู่
แต่ว่าอายุหรือว่าช่องว่างระหว่างวัยมีส่วนพอสมควร
หนูว่าช่องว่างระหว่างวัยไม่ได้ขนาดนั้นค่ะเพราะว่า จากที่แบบคบกันมาเนี่ยเราก็เล่นเกมด้วยกันแล้วปรึกษางานกันได้คือหนูค่อนข้างเป็นคนที่จะหนูรู้สึกว่าหนูโตกว่าอายุแล้วตัวเขาก็สามารถมาเล่นเกมกับหนูได้เลยรู้สึกว่าช่องว่างอายุไม่ได้เป็นผล
คนรอบข้างตกใจไหมคะแบบเพื่อนสนิทหรือว่าคนใกล้ชิดเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพื่อนสนิทตกใจค่ะเพราะจริงๆเวลาที่หนูมีปัญหากับพี่หน่องหรือว่าตัวพี่หน่องมีปัญหากับหนูจะมีคนน้อยมากที่รู้เพราะว่า อย่างถ้าเป็นตัวหนูถ้าหนูมีปัญหาพี่หน่องหนูก็จะ ปรึกษาผู้จัดการ ส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติหนูเผื่อหนูเป็นอะไรไปหนูไม่สามารถไปทำงานได้เขาควรจะเป็นคนแรกที่ต้องรับรู้ว่าโอเคมีเรื่องนี้เกิดขึ้นนะ หนูแบบเกิดอย่างนี้ขึ้นไปทำงานอาจจะแบบถ้าประสิทธิภาพไม่ได้เต็มร้อยอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนี้ก็อยากให้เขาแบบทราบไว้ก่อนค่ะ
กี่ปี
อะไรนะคะ
ที่คบกันมากี่ปี
ระยะเวลา
เกือบ2 ปี
น่าจะ น่าจะประมาณสองปีค่ะเกือบ2 ปี
จริงๆไม่ได้เสียดายเวลาที่ผ่านมา
ไม่เสียดายเลยค่ะจริงหนูแบบหนูดีใจด้วยซ้ำที่หนูได้คบกับเขา
ช่วงเวลาที่ hurt อยู่กระทบงานไหมแบบไปทำงานไหวไหม
ไม่กระทบเลยค่ะคือหนูสามารถไปทำงานคือหนูแบบสามารถ switch part งานแล้วก็ไปทำงานแต่พอเลิกงานขึ้นรถเมื่อไหร่ก็คือแย่เลย
สวิตช์ได้
<laughs> ใช่
ร้องเพลงเลย
ใช่ค่ะ
ที่ก็มีข่าวว่าเหมือนเรากลับไปกับคนเก่าที่ไปทะเลอะไรกันก็เหมือนมีกระแสมาถึงเรา
หมายถึงอะไรนะคะ
เหมือนที่มีภาพว่าแพรวาไปเที่ยวทะเลกับ อดีตคนสนิทของเรา
กับใครนะคะ
อดีตคนรักเก่า
คนรักเก่า
หนูไปอุ๊ยหนูไปเที่ยวทะเลกับพาสเตอร์ซึ่งพาสเตอร์ไม่น่าจะเป็นคนรักหนูได้
โอเค พัสเตอร์โอเคพัสเตอร์โอเค
อะไรนะคะ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็เห็นไปกับคนเก่า
อุ้ยไม่ได้ไปกับจอร์จค่ะทริปนั้นหนูไปเนี่ยไปกับผู้จัดการค่ะแล้วก็ไปกับพาสเตอร์ซึ่ง เป็นเพื่อน อ๋อที่ไปเตะบอล อ๋อ
มันมีหลายเคส
อ๋อโอ้โอ้มีหลายเคสด้วย
มันมีหลายเคสที่คนโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยเออที่คนโฟกัสคนเก่าของเราอะไรอย่างเงี้ย
โอเค ได้ค่ะ โอเคงั้นโอเคเคสทะเลก็คือไปกับพลาสเตอร์นะคะซึ่งพลาสเตอร์เป็นเพื่อนหนูแล้วก็อย่างหนึ่งที่คนไม่รู้คือพลาสเตอร์เป็นญาติหนูค่ะก็เป็นคนที่ข้างตัวที่หนูสนิทแล้วก็เป็นคนที่ชอบ เวลามีเรื่องอะไรเป็นคนที่ปรึกษาได้ดีค่ะแล้วก็ด่าได้ตรงมากก็เลยค่อนข้างคลิกกันมาก
อ่ะแล้วเคสเตะบอลล่ะเคสเตะบอล
อ่ะ มาเคสต่อไปนะคะเคสเตะบอล
เออ
ก็คือหนูจริงๆหนูอยู่ทีม Monday Night มานานแล้วค่ะตั้งแต่ก่อนที่จะคบกับพี่หน่องซึ่งพอเราคบกับพี่หน่องเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยว เราให้เกียรติเขาด้วยกันที่เราไม่ไปเตะบอลเพราะว่าเรารู้สึกว่า ผู้ชายมันเยอะเนาะเราก็เลยไม่ไปแต่พอเราเลิกเราก็รู้สึกว่า เราต้องหากิจกรรมที่ทำให้เราเหมือนดีขึ้นนะคะซึ่งสำหรับหนูคือการออกกำลังกายการใช้แรงเราจะได้ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็กลับไปเตะซึ่งเคสที่เขาคือหมายถึงว่ากลับไปเจอแฟนเก่าใช่ไหมคะคือพี่บีฟ
เออ คนโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
เคกับพี่บีฟคือหนูไม่ได้มีอะไรกันนะคะหนูเป็นคนที่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้ซึ่งมันอาจจะประหลาดสำหรับคนหลายคนแต่สำหรับหนูหนูก็รู้สึกว่า แฟนเก่าก็คือคนคนหนึ่งที่รู้จักเราดี ในช่วงเวลาหนึ่งของเราเขาสามารถเป็นที่ปรึกษาเราได้ค่ะซึ่งระหว่างหนูกับพี่บิ๊กไม่มีอะไร
มันก็เลยมีข่าวเยอะว่าเราเลิกกับพี่หน่องไปคบกับแฟนเก่าอะไรทำนองนี้
เหมือนไป return
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ย
กับคนเก่าอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนคนโยงไปแบบนั้นเลย
อุ้ย ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นได้ค่ะเพราะว่าเขาแบบหนูนับถือเขาเป็นพี่ค่ะพี่บีฟ
เรายังได้คุยกับเขาไหมกับ
พี่บีฟเหรอคะหรือพี่หน่อง
ใช่ใช่พี่
ก็มีคุยค่ะมีคุยก็บอกเขาว่าเออกลับมาเตะบอลเขาถามว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมก็ได้เหมือนได้เคลียร์ใจเรื่องต่างๆมากขึ้นค่ะ
งั้นอนาคตก็พี่หน่องกับแพรวาก็อาจจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันได้
ใช่ค่ะแล้วหนูจะยินดีมาก <laughs> ถ้าแบบเราเป็นอย่างนั้นได้แต่ว่าแค่ตอนนี้มันเหมือนสภาพจิตใจทั้งคู่น่าจะยังไม่ไหวกัน
แต่แพรวายังยืนยันนะว่ากับพี่บีคือไม่มีทาง
ใช่ค่ะไม่มีทาง
กลับไปเป็นสถานะเดิมแน่นอน
โอ้ยไม่มีทางเลยค่ะ
แพรวากับพี่หน่องแพรวาเรียนรู้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้มุมมองอะไรในการประสบได้มุมมองประสบการณ์อะไรกับความรักตัวเองบ้างไหมครับ
อุ้ยหนูว่าก็เยอะแต่ถ้าให้ list เป็นข้อหนูว่าน่าจะยากแต่ว่า หนูพูดโดยรวมคือหนูขอบคุณที่แบบที่ครั้งหนึ่งเราได้เรียนรู้กันมากกว่าหนูดีใจที่ครั้งหนึ่งได้คบกับพี่หน่องค่ะ
ตอนนี้ยังรักตอนนี้ยังรักอยู่ตอนนี้ยังมีความรู้สึกรักหน่องอยู่ไหมคะ
ยังรักในฐานะพี่คนหนึ่งค่ะคือพอเราเคยคบกันแล้วถ้าเกิดสมมติหนูเลิกแต่ตอนนี้หนูเลิกเขาไปแล้วเวลาเขามีงานอะไรหรือเขาได้อะไรหนูก็จะยินดีกับเขามากๆถ้าเขาเสียใจหนูก็คงจะแบบ หนูคงจะรู้สึกว่าเออเป็นห่วงเขาแหละ
ถ้าพี่หน่อง hurt อยู่ มีบอกได้ตอนนี้อยากจะให้กำลังใจอะไรเขา
หนูก็อาจจะ แค่หนูรู้สึกว่าหนูไม่กล้าที่จะเอาตัวเองเป็นแบบเป็นคนที่ให้กำลังใจเขาเพราะว่า เรื่องที่เขา hurt มันคือเรื่องของเราอะไรเงี้ยค่ะหนูเลยรู้สึกว่าก็อยากฝากเพื่อนๆเขาหรือว่าแบบทางแบบ คุณแม่หรือว่าเฮียบอยพี่พัดน้องวันใหม่แล้วก็อีมากกว่าว่าแบบให้ดูแลเขาค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนู ไม่ได้ที่จะ มีสิทธิ์ไปทำอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นคือเรื่องของเราเหมือนกัน
อ่าแล้ววันนี้ move on ได้หรือยัง
move on หมายถึงว่าแบบเราใช้กลับไปใช้ชีวิตได้ปกติ
พอที่ได้เล่าความเศร้าของเรามา
อ่า พร้อมที่จะแบบ
หนูว่าก็ถือว่าหนู move on ได้ค่ะ
แพรวาดึง
แค่มันจะแบบ on off นิดนึงแบบบางวันอาจจะแบบมีความรู้สึกแบบอุ๊ยหรือว่าบางวันอาจจะแบบดีเลยแต่ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบวันต่อวันนะคะนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำไมเมื่อวานหนูให้ผู้จัดการหนูร่อนจดหมายถึงพี่ๆทุกคนตอน3 ทุ่มขอโทษค่ะ
แพรวา
พร้อมเปิดใจคนใหม่เลยไหมคะหรือว่ารอก่อน
เออคนใหม่
ความรัก
โหยากเลยอ่ะ
จะไปต่อเลยไหมคะหรือว่าพักใจแป๊บนึงก่อน
ก็มันก็ตอบยากเพราะหนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้ปิดแล้วก็ไม่ได้เปิดแต่ถ้าใครจะเข้ามาก็ตอนนี้หนูแบบค่อนข้างมีแบบ
กำแพง
คือมันไม่ใช่ก็เป็นกำแพงแต่ว่าเป็นกำแพงที่แบบหนูตอนนี้หนู เป็นความแบบรักตัวเองค่อนข้างสูงอาจจะต้องแบบถ้าจะเข้ามาก็ต้องสู้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แพรวาได้กำลังใจอะไรจากครั้งนี้บ้างคะแบบใครมาเราได้กำลังใจดีๆอะไร
support เรายังไงบ้าง
ก็หลักๆก็เพื่อนๆแหละค่ะแต่หลักสุดๆก็น่าจะเป็นผู้จัดการเพราะว่าวันที่หนูเลิกหนูก็แบบต้องการไปเดี๋ยวนี้เลยจากกรุงเทพไปทะเลเขาก็เลยต้องไปด้วย
ทริปนั้นเลยใช่ปะที่แบบเลิกแล้วไปทะเลเลยคืออันนั้นเลยใช่ไหม
อันนั้นหลังค่ะคือหนูมีไปทริปก่อนหน้านี้แต่ว่าที่หนูไม่ได้โพสต์อะไรเพราะว่าหนูรู้สึกว่า เวลาที่หนูเศร้าหนูไม่ชอบให้คนอื่นมาเห็นหนูเศร้าอะไรเงี้ยค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าทุกคนคงมีเรื่องหนักใจของตัวเองแล้วก็เราก็ไม่อยากจะเอาเรื่องของเราอะไปใส่ energy ลบไปให้ใครอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยได้โพสต์เรื่องเศร้าอะไรเงี้ย
ถ้าคนที่จะเข้ามาหาเราในอนาคตต้องเป็นแบบไหนสำหรับ
ต้องเป็นแบบไหนล่ะคะ
หลังจากนี้
ครั้งต่อไปรักครั้งต่อไปของเรา
โอ้ ถ้าจะให้หมายถึงว่าสเปคอะไรเงี้ยคะอ๋อไม่มีแล้วค่ะหมายถึงว่าปีนี้หนูจะ27แล้วหนูรู้สึกว่า เข้ามาได้หมดเลย แค่แบบลองดูแล้วคือหมายถึงว่า open แบบ open for all อะไรเงี้ยค่ะใช่
โอเคครับ
ปีนี้มีอะไรให้ติดตามบ้างแพรวา
โอ้ย ได้เลยค่ะ โอเค
เดี๋ยวมีเพลง
งาน
เดี๋ยวจะมีเพลงซิงเกิลที่2นะคะน่าจะปล่อยปีนี้น่าจะประมาณเดือนกรกฎาค่ะเป็นซิงเกิลที่2ทางค่ายไฮคลาวนะคะให้รอติดตามแล้วก็มีละครค่ะทางช่อง3นะคะชื่อเรื่องว่าที่สุดของหัวใจแล้วก็มีซีรีส์กับทางGMMTV ชื่อเรื่องว่าด้วยรักและหักหลังค่ะแล้วก็จะมี อีกอันนึงเป็นซีรีส์เป็น Original by Viu นะคะแอป Viu ค่ะกับพี่มิวสุภสิทธิ์นะคะแล้วก็มีละครเวทีค่ะกับทางรัชดาลัยนะคะก็ให้เราติดตามแล้วก็มีอะไรอีกนะอ๋อมีร้านนี้ด้วยค่ะ
หัวท้ายใต้ก่อนด้วยหัวท้ายใต้ก่อน
มีอะไรนะคะ
หัวท้ายใต้ก่อน
อ๋อหัวท้ายใต้ก่อนใช่ค่ะเพิ่งไปออกมาเลยเทปวันนี้หัวท้ายใต้ก่อนนะคะสนุกมากแล้วก็มีร้านนี้ค่ะจริงๆสถานที่วันนี้ก็คือหนูเป็นหุ้นอยู่ที่ร้านนี้ค่ะร้านเชลดอนใช่ ใช่ <laughs> ใช่ก็เลยเลือกสถานที่มาที่นี่หนูก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะแบบนัดพี่ๆมาที่ไหนดีแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะงั้นว่ามาเชลดอนถ้าเกิดใครอยากเล่นบอร์ดเกมหรือว่าเหงาๆยามค่ำคืนก็เรียนเชิญได้ที่เชลดอนเอกมัยนะคะ
โกโก้อร่อยมาก
จริงเหรอคะขอบคุณมากค่ะ <laughs>
โอเคเนาะ
ได้
หนูยืน insert ตรงนี้หน่อยลูก
ได้เลยค่ะ